คุณยังจำยุคที่คัพเค้กฮิตจนร้านเปิดแทบทุกหัวมุมถนนได้ไหม นั่นแหละคือหนึ่งในกระแสขนมที่พีคแบบฟ้าผ่า แล้วก็เงียบเร็วที่สุดในไทย คัพเค้กเคยบูมมากในไทยช่วงปี 2012 ถึง 2015 ยุคที่ทุกอย่างต้องทำเป็นของขวัญ น่ารัก ถ่ายรูปสวย ร้านเบเกอรี่ต่างพากันออกแบบคัพเค้กหลากสี แต่งหน้าแฟนซี ทำเป็นธีมวันเกิด ธีมคู่รัก แม้แต่แบรนด์ใหญ่ก็ทำเวอร์ชันลิมิเต็ดออกมาแข่งกัน ความฮิตมาจากไอเดียน่ารัก ราคาจับต้องได้ และเหมาะกับการแชร์ลงโซเชียล ในวันที่ Instagram เริ่มมีบทบาทมากขึ้น แต่ช่วงหลังกระแสเริ่มตก เพราะผู้บริโภคเริ่มโฟกัสรสชาติและวัตถุดิบพรีเมียม มากกว่าความน่ารักถ่ายรูปสวย อีกทั้งคัพเค้กส่วนใหญ่มีรสค่อนข้างหวาน ฟรอสติ้งจัด เข้าคอนเซปต์กินบ่อยไม่ได้ ทำให้หลายคนหันไปหาร้านเบเกอรี่โฮมเมดหรือขนมสไตล์มินิมอลที่เบากว่า เช่น ครัวซองชีส เค้กปอนด์ญี่ปุ่น หรือขนมที่เน้น texture มากกว่า ปัจจุบัน คัพเค้กยังอยู่ในตลาด แต่มักเป็นในร้านเฉพาะกลุ่ม เช่น ร้านธีมปาร์ตี้ งานวันเกิด หรือคาเฟ่ที่เน้นความน่ารักมากกว่ากระแสหลัก แต่ใครจะรู้ในวันที่เทรนด์ของน่ารักน่ารักกลับมา คัพเค้กอาจจะมีโอกาสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ คุณคิดว่ายุคคัพเค้กจะหวนคืนไหม
ถ้าคุณชอบเรื่องของกินในกระแสแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ